แล้วก็ ลง เดี๋ยวไปตรงนั้นเลยไปที่ปากแดง
อย่างนี้ ต้องดีๆต้องดีๆต้องดีๆไปดับใจหวังอันนี้ไหนก็ทำท่าสุดท้ายก่อนท่าสุดท้าย ทุกคนไม่รู้องศามือช่วยค้างนิดนึงหน่อยได้ไหมครับ ก็มองมองมองกล้องมอง แล้วประมาณมือทำไง3 2 1อ๋อประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะ รอบนี้เต็มที่นะ
เป็นมาตลอด
โพสต์องศามองอยู่ทุกคนมั่นใจ
มีฟรีด้วย
นะเต็มที่เลยนะโอเค อ่ะถ้าพร้อมแล้ว music มา
อันนี้ 9 ml 900 กว่าบาทแจกฟรีเลยมันคือเซรั่มของชิเซโดเลยนะ แต่ข้างในนี้มี6ซองครับแค่อันนี้อันเดียวก็800 กว่าบาทแล้ว มาหน้าครับ มันเป็นเซรั่ม ใช่ครับลงทะเบียนแล้วก็ได้รับเลย ใช้ไหมใช้เซรั่มไหมครับใช้อยู่หรือเปล่า
ปรบมือ